สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบีเฮิร์บ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาพบกับรายการข่าวเด่นประเด็นดังทุกวันอาทิตย์เวลา 8 นาฬิกาถึง 8 นาฬิกา 30 น.นะครับทางสถานีโทรทัศน์บ้านบ้านทีวีสถานีของทุกคนช่อง 73 ของเรานะครับท่านผู้ชมวันนี้ข่าวแรกครับคุณหนุ่มนะฮะมีอะไรมาฝากท่านผู้ชมครับ
ครับคุณผู้ชมครับวันนี้ข่าวแรกของผมจะพาไปเริ่มที่เรื่องของทุนนอกระบบตอนนี้นี่นอกระบบในกำลังโด่งดังมาก
ครับ ครับ
แล้วมันมีอีกกระบวนการหนึ่งคุณผู้ชมครับเรื่องของทุนนอกระบบที่เป็นนายทุนปล่อยเงินกู้แต่ว่าเป็นการรับจำนำรถ
ครับ
ไอ้รับจำนำรถไม่เท่าไหร่เวลาเขาจะมาไถ่ถอนไม่ยอมให้คืน
รถนี่ที่เขาไปจำนำนี่เป็น
ส่วนมากก็
รถที่ติดไฟแนนซ์หรือเป็นรถที่หลุดแล้ว
ได้หมดเลยได้หมดเลยไม่ว่าจะมีเล่มไม่มีเล่ม
อ๋อ ครับ
นายทุนในพวกนี้มันรับหมดเลย
อืมครับ
คือว่ารถเนี่ยต้องจอดเอาไว้กับบ้านนายทุนนะ
เอ้า
แต่ว่าตัวเนี่ยก็คือกลับมาเองรถไม่มีนะไม่มีขับนะ
ครับครับกลับมาแต่ตัว
อันนี้ก็คือแต่ว่าเอาไปจำนำไว้แต่ว่าเพียงแต่ว่าคนที่เขาจะไปไถ่ถอนคือเจ้าของรถจะไปไถ่ถอนออกมาคืนเนี่ย
ครับ ครับ
ไม่ยอม
ครับ
ก็เบี่ยงไปเบี่ยงมาสรุปแล้วไอ้รถเนี่ยบางคันเนี่ยโดนนำไปขายในตลาดมืดด้วยซ้ำไป
ครับ ครับ
ไปติดตามครับคุณผู้ชม เขาบอกกลุ่มลูกหนี้นอกระบบก็รวมตัวกันครับคุณผู้ชมไม่ได้ว่าโดนแค่รายเดียวทาง Facebook 3-4 รายนะครับนำเอกสารครอบครองรถทั้งหมดก็ส่งให้พนักงานสอบสวนนะครับรวมถึงแอปพลิเคชัน
ครับ
LINE ที่คุยกันคลิปเสียงต่างๆเข้าแจ้งความที่ตำรวจสภ.แก่งคอยสระบุรีว่ากดเจอในทุนโหดเนี่ยนะครับดอกเบี้ยโหดโกงค่าไถ่ถอนจากจำนำไว้ 25,000 คุณผู้ชมจะไปเอารถคืนต้องเอามาให้
ครับ
50,000 นะแล้วก็จำนำไว้กับนายทุนโหดรายนี้เนี่ยจะใช้วิธีการพฤติกรรมก็จะมีนกต่อเขาเรียกว่ามีผู้หญิงประมาณอายุ
อืมครับมีผู้หญิง
35 เนี่ย
ครับ
เป็นนกต่อนะเชิญชวนเสนอเงินด่วนในราคาจำนำรถราคาสูงแต่สภาพแล้วแต่สภาพรถด้วย
อืม
แล้วก็แล้วแต่ยี่ห้อรถด้วยนะครับ
ครับ
จากนั้นถ้าเกิดมันรู้สึกว่าเอ๊ะลูกค้ายังไม่จบก็เพิ่มแรงจูงใจเข้าไป
อ่า
ด้วยการให้เหยื่อบอกว่าไอ้นำแค่เอกสารสำเนารถอย่างเดียวเล่มไม่ต้องเอาแค่มีสำเนาหน้ารถเนี่ย
อ๋อ
มาแสดงแค่นี้หลักฐาน
ถ่ายเอกสารมา
ถูกต้องก็เอาเงินไปเลยแล้วก็โอนให้โดยไม่ต้องทำสัญญาอะไรไม่ต้องทำอะไรกันทั้งนั้น
อ่า ไม่มีเอกสารใดๆทั้งสิ้น
โอ้ยไม่มีเลยไม่มีเลยแบบว่ามันง่ายมาก
ครับครับ
ทำให้บางคนเขารู้สึกว่ามันได้เงินง่ายเนาะ
ครับ
ก็อาจจะแบบเผลอไปก็ไปจำนำเอาไว้
ครับ
นะครับแต่ว่าพฤติกรรมอย่างนี้เนี่ยมันเขาเรียกว่านายทุนเนี่ยเอาเปรียบทั้งเรื่องของค่าดอกเบี้ยยังไม่พอ
ครับ
บางรายนะครับรถที่นำไปจำไว้เนี่ยนะครับจำนำไว้เนี่ยก็ถูกนำไปขาย
ครับ
ให้กับคนอื่นอีกด้วยในตลาดมืดเขาเรียกว่ามีวงการกัน
อืม
ในกลุ่มก็อาจจะรู้กันว่าวงการนี้ขายรถที่มันแบบว่าไม่มีเล่ม
ครับ ครับ
แต่อันตรายนะคุณผู้ชมพวกนี้ซื้อมาใช้ไม่ได้นะ
ครับครับ ครับ
อาจจะโดนแจ้งข้อหา เขาเรียกว่าอะไรนะยักยอกทรัพย์ก็ได้เนาะนะครับถือว่ารับของโจรรับซื้อของโจรอะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไปพฤติกรรมเช่นนี้นายทุนโหดเนี่ยอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีก็เปิดเผยจากกลุ่มลูกหนี้คนหนึ่งมีคนหนึ่งชื่อคุณวุฒิพงศ์ขอเอ่ยชื่อหน่อยนะครับอายุ 18 ปีเขาบอกนำรถฟอร์จูเนอร์ราคาล้านกว่าบาทไปจำนำเอาไว้แต่ว่าจำนำเอาไว้ได้แค่
ยักยอกทรัพย์นะฮะ ใช่ ครับ ครับ
200,000 บาท
เอา นะฮะ
แล้วก็ค่าจอดอีกเดือนละ 2,000 ต่อเดือนต้องเสียค่าจอดให้นายทุนด้วยนะ
ครับ
อีกเดือนละ 2,000 จ่ายดอกเบี้ย 20,000 ต่อเดือนรวมแล้ว100ละ 10รวมนะครับรวมทั้งหมดเลยจะต้องจ่ายให้นายทุนนั้นเดือนละ
ครับ
22,000 ร้อยละ 10 ไง
ครับ
2ละ200,000ก็คือ 11,000 20,000 ใช่ไหมครับ
ครับ
ก็ถือว่าซึ่งเกินจากอัตราที่กฎหมายกำหนด
ครับ
แต่นายวุฒิพงษ์เองก็บอกว่าไม่เป็นไรจอดเอาไว้ล่าสุดก็จะไปไถ่ถอนคืน
ครับ
กลับนะครับรถเนี่ยกลับไม่อยู่แล้วก็ขบวนการนี้ยังไม่พอนะนำ
อืม
นำรถเอาไว้แล้วเขาไม่ยอมให้ถ่าย
รถเขาเนี่ยไอ้ฟอร์จูเนอร์เนี่ย
ครับ
เนื่องจากว่า
น่าจะนำไปขายเรียบร้อยแล้วนะครับ
เขาบอกให้รถได้ขายไปแล้วครับจำนำไว้200,000 บาทซึ่ง
ก็นี่แหละครับเดี๋ยวจะต้องเรียกเรื่องของนายทุนแล้วก็นางนกต่อเนี่ยมาออกหมายเรียกก่อนเพื่อจะมารับทราบข้อกล่าวหาก่อน
ครับ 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 ครับพอหมายเรียกไปก็ออกหมายจับ
นะครับ ถูกต้องว่ายังไงไกล่เกลี่ยกันว่ายังไงแต่ว่าไอ้เรื่องของความผิดฐานปล่อยเงินกู้
ครับ
เกินกว่ามาตราที่กฎหมายกำหนดดอกเบี้ย
ก็ ดอกเบี้ย
ก็ต้องดำเนินคดีกันไป
เอ๊ะผมมีสิ่งที่น่าวิเคราะห์อย่างหนึ่งก็คือเอ๊ะรถเนี่ยนะฮะ
ครับ
เอาไปจำนำเนี่ย ติดไฟแนนซ์หรือเปล่า
อืม
ถ้าติดไฟแนนซ์เนี่ยถ้ารถติดไฟแนนซ์อยู่เนี่ยทางเจ้าของรถเนี่ยก็โดนในข้อหายักยอกทรัพย์ด้วย
ถือว่าเอารถไปขายแต่สิทธิ์เจ้าของรถมันคือไฟแนนซ์อยู่นะ
เอารถไป จำนำ ไฟแนนซ์อยู่
นะครับ
ระวังนะครับระวังนะครับท่านผู้ชมครับไปที่จังหวัดเพชรบูรณ์ครับคุณหนุ่มอาถรรพ์ ถนนอาถรรพ์นะครับแขวงทางเผยสถิติอุบัติเหตุเกิดบ่อยนะครับที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะฮะ
ครับ
นะครับที่ ผู้สื่อข่าวเรานำเสนอไปเมื่อวันที่ 16 พฤศจิกายนธันวาคมนะครับขออภัยนะฮะ2563นะครับที่ศูนย์วิทยุแจ้งนะครับที่สภอ.วิเชียรบุรีได้รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุนะครับชนท้ายรถพ่วง10ล้อทำให้มีผู้เสียชีวิต1ราย
อืม
และได้รับบาดเจ็บสาหัส1รายเหตุเกิดบนถนนทางหลวงหมายเลข21สายสระบุรีหล่มสักเนี่ยนะฮะที่เขาว่า
ครับ
ตรงนั้นเนี่ยเป็นจุดที่มีความอาถรรพ์มากนะฮะ
ครับ
นะครับเป็นระยะทาง1กิโลนะครับในเขตหมู่8บ้านซับกองทองนะฮะ
ครับ
ก็วันที่17นี้นะฮะจากเหตุการณ์อุบัติเหตุจักรยานยนต์ชนท้ายเนี่ยนะครับก็ทาง มีผู้เสียชีวิตทราบชื่อว่านายสารัตน์ทูปมงคลอายุ19ปี อยู่ที่บ้านเลขที่63หมู่2ตำบลบึงสัมพันธ์อำเภอบึงสัมพันธ์จังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยขณะที่ชาวบ้านซึ่งมีบ้านเรือนอยู่ในละแวกที่เกิดเหตุเนี่ยนะครับก็เผยความอาถรรพ์ของถนนเส้นนี้ว่า
ครับ
นะฮะ มีการเกิดอุบัติเหตุในถนนเส้นนี้บ่อยแล้วก็ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตนะครับขณะผู้ที่ได้รับบาดเจ็บและรอดชีวิตมักจะเล่าให้กับ
เล่าเหตุการณ์
ผู้ เล่าเหตุการณ์ให้ผู้สื่อข่าวฟังว่านะครับก็ส่วนมากก็จะเห็นมีคนวิ่งตัดหน้า
ครับ
นะครับบางคนก็ ขับรถจักรยานมาก็ว่ามีคนมาดึงนะครับจนล้มลงไปนะทำให้เกิดอุบัติเหตุนะครับก็ด้านนายชัยวิทย์จันทัพนะครับผู้อำนวยการแขวงทางหลวงเพชรบูรณ์ที่2บึงสัมพันธ์นะครับซึ่งวันนี้ได้ออกตรวจจุดดังกล่าวตั้งแต่ช่วงกิโลเมตรที่129ถึง131นะครับเผยข้อมูลสถิติการเกิดอุบัติเหตุระหว่างเดือนมกราคมพ.ศ.
อืม ครับ
2562 นะครับถึงเดือนมกราคม 2563เนี่ยเกิดอุบัติเหตุทั้งหมดไปเนี่ยนะฮะ5ครั้งนะครับครั้งแรกเมื่อวันที่21มกราคม62มีอุบัติเหตุแต่ไม่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บก็ นะครับ ก็เจ็บมีผู้เสียชีวิตนะครับครั้งที่2เนี่ยมี ตายนะฮะมีคนตายนะครับเมื่อวันที่13 2562 นะครับ
ครับ
ก็ไม่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บครั้งที่3วันที่26ตุลาคมนะครับอุบัติเหตุรถลงข้างทางไม่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บและไม่มีการเสียชีวิตครั้งที่4วันที่12พฤศจิกายน2563นะครับขับรถชนคอสะพานมีผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งหมดใน2รายครั้งที่5วันที่21พฤศจิกายนนะครับ อุบัติเหตุรถแบบ7ที่นั่งนะครับลงข้างทางมีผู้ได้รับบาดเจ็บ4นะครับแล้วก็เสียชีวิต2รายแล้วก็วันที่17ธันวานะครับมีผู้เสียชีวิตนะฮะ
อืม
ก็สาเหตุนะครับก็อุบัติเหตุตรงนี้เขาบอกว่า เกิดกันบ่อยครั้งเลยนะฮะทั้งที่เป็นถนนที่เส้นตรงนะครับคุณหนุ่มนะฮะ
ครับ ครับครับ
และมีไฟฟ้าส่องสว่างและมีจุดกลับรถที่ถูกต้องเลย
อืม อืม
นะครับ คาดว่าเนี่ยคิดวิเคราะห์ว่านะฮะคาดว่าน่าจะเป็นสภาพความไม่พร้อมของคนขับรถมากกว่า
ครับ อืม
และความเร็วที่ใช้ในการขับขี่นะครับอย่างไรก็ตามก็ต้องลงพื้นที่ตรวจสอบต่อไปเนาะ
ครับ
นะครับเดี๋ยวไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันก่อนสักหน่อยนะครับท่านผู้ชมนะฮะ
ไขและ save ชีวิตของผู้ใช้ทางเนี่ยนะ เรื่องหลับในเนี่ยเราจะติดป้ายเตือน ระวังหลับในเนี่ยบ้างแล้วก็ให้แวะพักให้แวะจอดตามปั๊มตามอะไรต่างๆส่วนเรื่องตกร่องกลางถนนเนี่ยผมมีโครงการที่จะติดตั้งการ์ดเร็วสองข้างถนนเนี่ยเพื่อป้องกัน save รถที่ ลักษณะเนี้ยอาจจะหลับในบ้างหรืออุปกรณ์รถยางตกแตกอะไรต่างๆแล้วก็อาจจะตกร่องกลางเนี่ยไปชนต้นไม้เราก็จะติดการ์ดเร็วกันไปตลอดในช่วงทางตรงยาว แล้วก็ติดป้ายเตือนความเร็วของรถเขาเรียกป้าย Your Speed นะครับติดเตือนไว้ว่ารถที่คุณขับเนี่ยความเร็วขึ้นมาเท่าไหร่ละ
ไปจอดตรงหน้าผาแล้วเราก็เลยลงเดินไปดูตรงมอเตอร์ไซค์ก็ไม่ได้คว่ำไม่ได้แต่คนอ่ะลง
วันนี้เชื่อเรื่องตัวเป็นตัวแทนตัวทายอะไรไหม
เชื่อ เพราะว่าเคยถามพระคิดจะทำบุญอยู่ค่ะ ว่าอยากให้มีส่วนไหนมาช่วยเราทำบุญได้ไหมมาปลดปล่อยวิญญาณเขามาเชิญอะไรแบบเนี้ย
อืมเพราะมันแปลกเนาะ
เพราะว่าก็มีคนใช่มีคนพูดเยอะเหมือนกัน บอกว่าหน้าบ้านพี่มันไม่ธรรมดาแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อุบัติเหตุตรงเนี้ยเกิดบ่อยเหรอ
เกิดบ่อยมาก
บ่อยถึงบ่อยมาก
เส้นทางตรงนะ
ครับ
หนูว่าทำไมไม่เจอ
เคยมีเสียชีวิตกี่รายแล้ว
มีทั้งขึ้นทั้งขึ้นทั้งล่อง เอาในภายในรอบไม่เกิน2 เดือนมันนี่ก็3-4 คนแล้วนะ
ไปทำอะไร
เออ
ตรงๆนี่แหละ
เป็นเพราะอะไรพี่
โอ้ไม่รู้เหมือนกัน
เชื่อในเรื่องอาถรรพ์ไหม
ก็บ้านอยู่นี่เนาะถ้าเชื่อกันไปต้องข้ามถนนกันแล้ว
หมายถึงว่ามีใครเคยเห็นอะไรแปลกๆไหมถามจริง
มีก็มีแต่ลูกสาวไป refer กลับมาเพราะว่ามีเหมือน อะไรยืนอยู่
ๆเคยเห็นไหม
ก็ไม่ก็มีคนเห็นอยู่นะแต่ว่าเราตัวเราเองก็ไม่เคยเห็น
กลาง
เขาเห็นแบบไหนพี่
บอกไม่ถูกเหมือนกันนะ
นี่ก็เป็นความเชื่ออีกอย่างหนึ่งนะครับ อย่างไรก็ตามครับท่านผู้ชมครับ ก็ต้องขับขี่ด้วยความระมัดระวังนะ
ครับ
ครับ ไม่ว่าจะเป็นเส้นทางมีหลุมมีบ่อยังไงก็นะครับ จะเป็นเส้นทางตรงยังไงก็ควรใช้ความเร็วที่กฎหมายกำหนดด้วย แล้วก็ขับรถด้วยความระมัดระวังครับคุณหนุ่มครับ
ครับอันนี้ก็ดีนะ
ครับ ครับ
ผมว่า เวลาจุดตรงไหนถนนตรงไหนที่เขาบอกว่ามีเรื่องเล่าอาถรรพ์เนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่าขับรถผ่านจะต้องเกรงทุกที
ครับ ครับ จะต้องเก่งทุกที
ถูกไหมมันจะมีสติมากขึ้นกว่าเดิมเพราะว่าเฮ้ยไซนี้มันอาถรรพ์นะ
นะครับ ครับ แล้วที่เหลือนี่ก็ส่วนมากข้างทางก็จะมีพวก
ศาลพระภูมินะ
ศาล พระภูมินะฮะ
สร้างความบรรยากาศให้มันรู้สึกขลังเข้าไปอีกนะในช่วงนั้น
ครับ วันนั้นผมไปที่จังหวัดราชบุรีครับยกมือไหว้นะฮะเห็นเป็นทางโค้งครับนึกก็เป็นศาลพระภูมิไม่ใช่ครับ
เป็นไง ครับ อะไรครับ
ส้วมเก่า
โถช่างเอาไปวางได้และยกมือไหว้ซะด้วย ตายแล้วนะครับ
ครับ
อ่ะนะครับอาจจะเป็นส้วมที่ขลังก็ได้วางใกล้ๆศาลพระภูมิอีกทีหนึ่งนะครับคุณผู้ชมผมมีข่าวสั้นๆเดี๋ยวนะครับก่อนจะปิดเบรกในช่วงนี้นะครับ
ครับ ครับ ครับ
ก็ฝากเตือนภัยเมื่อวานผมเองก็อ่านข่าวคุณผู้ชมเกี่ยวกับเรื่องของ คนแปลกๆหลายๆหลายๆประเภทอันนี้เขาเรื่องของการเจอชายโรคจิตมาช่วยตัวเองอีกแล้วแต่ว่าคนที่เจอมักจะเป็นหญิงสาววัยรุ่นน้องนักเรียนนักศึกษาอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ อ่า ครับ ครับ
ไม่ค่อยมีมาช่วยให้ผู้ชายเห็นหรอก
ครับ
ส่วนมากก็ช่วยให้กับผู้หญิงเห็นเนาะ
ระวังโปรดิวเซอร์ของเรานะฮะ ระวังนะฮะ จะเจอแบบนี้นะฮะ
อันนี้ <laughs> คุณอีทเขาบอกว่าเจ้าของร้านชำก็ฝากเตือนภัยเลยเจอชายโรคจิตมาช่วยตัวเองข้างร้านก็หวั่นเป็นอันตรายต่อเด็กที่เขาเดินสัญจรไปมานะครับ
ครับ ครับ ครับ
เขาบอกเวลาวันที่ 17 ธันวาคมเวลา 17 นาฬิกาผู้สื่อข่าวลงพื้นที่นะครับก็มีการรับแจ้งจากเจ้าของร้านชำว่ามี ชายโรคจิตมาช่วยตัวเองบริเวณข้างร้าน
ครับ
ก็ไปเจอกับนายภูริเจ้าของร้าน
ครับ
ขายของชำอายุ 44 ปีนะครับแกก็เล่าให้ฟังว่า ได้เปิดกล้องวงจรปิดดูเนี่ยแกไม่เห็นนะครับไปดูจังหวัดสมุทรสาครผมบอกก่อนนะพื้นที่จังหวัดสมุทรสาคร
ครับ
ไปเปิดกล้องวงจรปิดดูก็ไปเห็นชายอายุประมาณ 30 ปีสูงประมาณ 160 เซนติเมตร
อืม ครับ
สวมกางเกงขาสั้น เสื้อคอกลมสีขาวมีผ้าปิดจมูก
ครับ ครับ
นะครับมายืนช่วยตัวเองอยู่บริเวณข้างร้าน ในลักษณะในจังหวะเดียวกันมีรถจักรยานยนต์ขับมาพอดี
ครับ
ชายคนดังกล่าวก็เลยรีบเดินหนีไปอย่างรวดเร็ว
ครับ
นายภูริก็ยังเล่าให้ฟังอีกว่านะครับมีนักศึกษาพยาบาลมาเล่าให้ฟังว่าไอ้ชายคนนี้นะครับเคยเดินตามมา
ครับ
แล้วก็ช่วยตัวเองทำให้นักศึกษาพยาบาลคนดังกล่าวเนี่ยเกิดความกลัวมาก
อืม
ก็รีบเดินเข้ามาในร้านของตนเอง
ครับ
เปิดร้านขายของชำเนาะเด็กนักศึกษาพยาบาลก็เดินเข้ามาในร้านมาเจอลูกสาวของตนนั่งขายของอยู่จึงได้ถามหาภรรยาของตนเองแต่ก็ไม่เจอ
ครับ ครับ ครับ
นักศึกษาดังกล่าวจึงได้กลับที่พักแล้วก็มาเล่าให้ตนเองฟังทีหลัง
ครับ
นะครับแล้วก็คุณภูริก็ฝากเตือนไปยังเจ้าที่ที่เกี่ยวข้องก็ช่วยตามหาชายคนดังกล่าวด้วยอย่างน้อยจับให้ได้ดูว่าโรคจิตไหมเขาโอเคไหมเขายังไงไหมอย่างนี้ไม่ดีแน่เพราะว่าถ้ามันเกิดแบบนี้แล้วถ้าเกิดมันไปมากกว่านี้
ครับ ครับ อืม ครับ ครับ
มันเกิดอันตรายกับน้องๆนักศึกษามากกว่านี้นี่จะแย่
ครับ
เมื่อวานคุณผู้ชมผมอ่านมีเรื่องพระอีกนะพระที่เข้ามาแล้วแบบชอบถือซอ
อืมครับ <laughs> เจอประจำเจอประจำ
งขาว ใช่ไหมเข้ามาขอ
นะครับผมขอดูบัตรหลายครั้งแล้วนะฮะ
ให้ดูไหม
นะครับ ก็ให้ดูนะครับบางทีก็เป็นพระจริงบางทีก็เป็นพระปลอมแล้วยังไม่พอยังมีพวกแก๊งบริจาค
เป็น อ๋อ
เขาเรียกว่าขายบัตรนะครับขายบัตรคอนเสิร์ต
เยอะเลย อันนี้เจอบ่อยใช่ไหม
นะครับ <laughs> เจอบ่อยนะครับอันนี้ส่วนมากจะเป็นอ้างทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.นู้นสน.นี้มาขอให้ร้านค้าช่วยซื้อบัตรคอนเสิร์ตการกุศลเพื่อไปต้านภัยยาเสพติดอะไรบ้างก็ไม่รู้นะฮะ
พี่ เนาะ อ๋อ ตอนนี้จริงๆ
ไปมอบให้คนนู้นคนนี้
เราไม่ต้องกลัวนะเพราะว่าเรามีสื่อเยอะมากเลย
ครับ ร้องสื่อมาเลยครับท่านผู้ชมครับ
โซ เชียลเต็มไปหมดเลย
ร้องสื่อมาเลยนะฮะเดี๋ยวเราจัดการให้นะท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวเราไปพัก
นะ ครับ
ชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่หนึ่งแล้วกลับมาพบกับรายการข่าวเด่นประเด็นดังครับท่านผู้ชมครับ